สวัสดีครับ มาพบกับพี่หาวอีกแล้วนะครับสำหรับการ คุยกันเรื่องอุปกรณ์นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ย หลายๆคนนะครับ request พี่หาวมากเลยนะครับ เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่พี่หาวจะทำสักทีเห็นพี่หาวซื้อมาใช้งานเองนะครับ เมื่อ 2 เดือนที่แล้ว ตอนนี้พี่หาวก็ได้โอกาสแล้วนะครับ ก็เอามารีวิวให้ฟังนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าอุปกรณ์ชิ้นนั้นคืออะไรนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนั้นก็คือ Lens ตัวนี้นะครับ คือ Lens Pancake 40 มม. เป็น EF นะครับของ Canon นะ มี f เท่ากับ 2.8 นะครับ f กว้างสุดเท่ากับ 2.8 ซึ่งมันเป็น Lens fix แล้วก็เป็น Lens Pancake Lens fix ก็คือ Lens ที่ไม่มีการซูมเข้าซูมออกไม่ได้นะครับ ต้องซูมเท้าอย่างเดียวนะ แต่ว่าที่มัน เรียกว่า Pancake นะครับ เพราะว่า มันมีความหนาของ Lens เนี่ยค่อนข้างแบบน้อยมากนะครับ น้อยมากนะ ถ้าดูอย่างเงี้ยโอ้ยเรียกว่า บางมากๆเลยนะครับ นอกจากมันเป็น Lens Pancake แบบบางๆอย่างนี้นะครับ เวลาติดกล้องมันจะเล็กๆเนี่ยนะ มันยังเป็น auto focus อีกนะครับ มัน auto focus นะครับ เนี่ยมีสวิตช์ auto focus กับ manual focus เลือกได้นะ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันแตกต่างจาก Lens ซีรีส์ USM ของ Canon ก็คือมันเป็น STM นะครับ STM ย่อมาจาก Step Motor นะครับ ไอตัว Step Motor เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ มันจะต่างจากตัว USM นะครับ ทีนี้พี่หาวจะทดลองให้ดูเลยว่าเวลามัน track focus มัน track ยังไงนะครับ พี่หาวมี Lens อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็น STM คือ 18-135 เนี่ยติดอยู่กับอีกกล้องหนึ่งนะครับ คือกล้องที่เห็น จับ Lens ตัวนี้อยู่นะครับ เวลาที่มันโฟกัสนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นวิธีการโฟกัสของมันไหมครับ มันเหมือนมันค่อยๆคลืบคลานเข้าไปตืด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 นะ ซึ่ง look อันนี้มันจะเป็นเหมือนวิดีโอหรือแบบเป็นเหมือนภาพยนตร์น่ะ คือมันไม่ใช่แบบวุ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 บคือต้องการความเร็วอะไรมากมายแบบนั้นนะครับ เวลามาถ่ายวิดีโอมันจะ feeling แบบนั้น แต่ถามว่าเวลาที่มันมาถ่ายภาพเนี่ย มันเร็วไหมมันเร็วมากเลยนะครับสำหรับ Lens ตัวนี้ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ เดี๋ยวพี่เอาให้ดู เดี๋ยวใช้งานให้ดูเลยนะครับ ดูนะ อันนี้พี่หาวเปิดที่ 2.8 นะครับ แล้วเปิดโหมด AV นะ เดี๋ยวดูนะครับ พี่หาวจะเล็งอย่างนี้นะ พี่หาวเห็นไหมครับ ถ้าได้ยินเสียงติ๊ดๆนี่คือมันโฟกัสได้ พี่หาวถ่าย ชึบนะครับ เห็นไหมครับ วิธีการโฟกัสมันค่อนข้างไวเลยนะครับ แล้วก็ระยะในการทำงานของมันเนี่ยนะครับ มันจะประมาณ ตั้งแต่ 30 มม. ขึ้นไปนะครับ ระยะใกล้สุดที่มันถ่ายได้นะครับ ซึ่งประมาณฟุตหนึ่งนะก็ถ่ายง่ายมาก มันก็เลยทำให้ Lens ตัวนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่ามันสารพัดประโยชน์พอสมควรนะครับ ปกติเนี่ยพี่อยากจะใช้ Lens ตัวนี้เป็น Lens ติดกล้องนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกมันใช้งานได้สะดวก แล้วก็ มันเป็น auto focus ด้วยนะ แล้วเรื่องสีสันความคมชัดนะครับ contrast อะไรต่างๆเนี่ย Lens ตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ ความคมเนี่ยมีมากมายมหาศาลนะครับ มี contrast ที่ดีนะครับ มีการไล่โทนที่ค่อนข้าง เหมือนแบบเหมือน Lens ราคาแพงเลยนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ Lens ราคาแพงเลยนะครับ มันประมาณ 6,000 กลางๆ จนถึงเกือบเกือบ7,000 แล้วแต่ร้านนะครับนะแต่ละคนก็ต้องไป ใช้ โชคชะตาเองนะครับ ว่าจะไปเจอราคาที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่พี่หาวบอกคือมันถูกมากนะครับ มันเลยทำให้มีความรู้สึกว่าคุ้มค่าที่จะใช้ Lens ตัวนี้นะครับ พี่หาวซื้อมาเนี่ยพี่หาวก็ใช้เป็น Lens ติดกล้องนะ แต่ พี่หาวต้องบอกก่อนนะครับว่า มัน สำหรับงานในงานพี่หาวแล้วเนี่ยหลายๆคนคงจะทราบดีว่าพี่หาวมีตัว Voigtlander อีกตัวหนึ่งนะครับที่ติดกับกล้อง 5D ตอนถ่ายเนี่ยตอนนี้นะครับเป็น 40 มม Pancake เหมือนกัน แต่จะตัวหนากว่านะครับบึกกว่าหน่อย พี่หาวชอบใช้ตัวนั้นในงานมากกว่า เนื่องจากมันเป็น f2 ซึ่งหลายๆคนบอกว่าเอ้ย f2 กับ f 2.8 ต่างกันนิดเดียวนะสำหรับบางคนคิดว่าเฮ้ยมันต่างกันนิดเดียวไม่เป็นไรใช่ แต่สำหรับพี่หาวเนี่ยนะครับ พี่หาวทำงานใน low light เวลาไปถ่ายงาน interior อะไรอย่างเงี้ยนะครับ f2 กับ 2.8 สำหรับพี่หาวมันเยอะนะ มันเยอะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ บางครั้งเนี่ยพี่หาว เดินไม่ได้ใช้ขาตั้งนะครับ พี่หาวถ่ายใน close up เนี่ยบางที ต้องใช้ ISO 800 นะครับที่ f2 แต่พอมันเป็น 2.8 เนี่ยมันต้องดัน ISO ขึ้นไป 1,600 ซึ่งทุกคนก็คงทราบดีนะครับ จาก 800 ไปเป็น 1,600 นี่ โอ้โห noise ที่อยู่บนภาพแตกต่างกันเยอะนะครับ คุณภาพไฟล์แตกต่างกันเยอะมากนะครับ ในสำหรับกล้องหลาย ๆ รุ่นนะครับ ก็เลยจะต้องขอนะครับ บางทีแบบว่า ในงานเนี่ยบางทีพี่อาจจะไปใช้ Lens Voigtlander แทนนะ แม้ว่ามันจะไม่สะดวกเท่านะครับ เพราะมันเป็น manual focus ไอตัวนี้มันเป็น auto focus นะครับ ทีนี้กลับมาที่ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ หลายๆคนอาจจะ อยากจะใช้ Lens ตัวนี้เป็น Lens ติดกล้อง แล้วถามว่า f 2.8 เนี่ยมันให้ระยะชัด เป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับหน้าชัดหลังเบลอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำได้ค่อนข้างดีนะ แต่ 2.8 เมื่อเทียบกับ f2 หรืออย่างพวก 1.4 อะไรพวกนี้มันคงเทียบไม่ได้นะครับ แต่ว่า 2.8 ก็ พอสวยอะนะครับ เหมือนที่พี่หาวถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับว่าเออเนี่ยมันมีระยะชัดประมาณนั้นนี่ก็ปรับไปที่ 2.8 แล้วก็ถ่ายนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่พี่หาวอยากจะคุยก็คือเรื่องการโฟกัสของมันนะครับ ตัวโฟกัสของมันเนี่ยนะครับมันจะ ตัววงแหวนโฟกัสโทษทีตัววงแหวนโฟกัสของมันเนี่ยนะครับจะไม่เหมือน Lens แบบพวก manual หรือ Lens ที่เป็น EF USM นะครับ ตัวพวกนั้นเนี่ยเวลาโฟกัสมันจะติดมือนะครับมันจะบึ๊บมาบึ๊บมาอะไรอย่างนี้แต่ตัวนี้มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นโฟกัส Wi-Fi นะครับคือมัน เหมือนเป็นระบบไฟฟ้านะครับเวลาที่เราหมุนไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี feeling อะไรสักเท่าไหร่นะครับมัน เงยๆยังไงไม่รู้มันหงอยๆนะครับแต่ว่ามันก็โฟกัสตามนะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยสนุกนะครับเวลาถ่ายวิดีโอพี่หาวก็จะรู้สึกไม่ค่อย จะได้ feeling เหมือนไอตัว Vogue หรือพวก Lens ตัวอื่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าในเรื่องการถ่ายภาพอย่างที่บอกไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่พี่หาวเจอปัญหากับ Lens ตัวนี้ก็คือว่าเห็นไหมครับมันจะมี เวลาที่มันโฟกัสหรืออะไรเงี้ยมันจะเคลื่อนตัวกระบอก Lens ตัวนี้ขึ้นมานะทีนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาเราจะปิดกล้องเราปิดเลยแล้วเราก็ปิดฝาใช่ไหมครับ เวลาเราใส่ไปในกล้องใส่ในกระเป๋ากล้อง ลืมใส่ในกระเป๋ากล้องมันจะไปดันอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับทำให้เวลาเปิดมาอีกแล้วมันจะไม่ยอมทำงานนะระบบ auto focus ไม่ทำงานไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้ง่ายมากวิธีแก้ก็คือปิดกล้องแล้วก็ถอด Lens ออกก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ แล้วเปิดเข้ามาใหม่นะครับมันก็จะได้สติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพี่หาวเจอบ่อยนะครับแต่ว่าเห็นบอกว่ามีอะไรนะมีเฟิร์มแวร์ที่เอาออกมาแก้ไขตัวนี้แล้วแต่พี่หาวยังไม่ได้อัปเกรดอะไรนะครับก็ลองไปดูนะครับพี่หาวไม่แน่ใจนะนี่บอกก่อน ทีนี้ มาดูอีกตรงจุดหนึ่งนะครับ หน้า Lens ตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็น Lens 52นะครับเป็นฟิลเตอร์52นะทีนี้ พี่หาวเนี่ยไปซื้อไอ้ตัว close up filter มาถ่ายกับ Lens ตัวนี้นะครับมันเลยทำให้ ไอ้นี่ไม่กี่บาทนะ พี่หาวซื้อมาประมาณ ไม่ประมาณพันอะประมาณพันนะมี3ตัวนะครับ close up filter ถ้าใครไม่รู้จักนะครับก็มันก็เป็นแบบเหมือนชิ้น Lens อันนึงเหมือนฟิลเตอร์อันนึงนะครับมาใส่หน้า Lens นะมันจะมีหลายขนาดนะมีบวก1บวกอะไรเนี่ย มันเวลามันมาเป็นชุดอย่างเงี้ยนะครับบวก2อันนี้ของโฮย่านะครับอันนี้บวก4อันนี้ เวลาที่ใส่ไปแล้วนะครับมันจะสามารถเหมือนคล้ายๆกับโอ้มันเข้าใกล้ได้มากเห็นไหมครับ แล้วก็ถ่าย เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็น macro อะนะเหมือนกับ macro เข้าไปใกล้ได้เป็น close up focus นะครับ นะใครจะไปซื้อมาใช้กับ Lens ตัวนี้ก็ดีบางทีแบบว่าไม่ต้องอะไรมากมี Lens ตัวนี้มีนี่ก็ถ่ายทั่วๆไปได้โอเคแล้วนะครับโอ้ลืมบอกไประยะ40เนี่ยมัน ใช้งานประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับระยะ40เนี่ยจริงๆมันก็ใกล้ๆเคียงกับสายตาคนเรานะครับแต่ว่าต้อง ทำความเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะครับว่า40เนี่ยคือ40กับ full frame นะถ้าใส่กับ 5D อะไรพวกนี้40โอเคนะระยะประมาณกำลังสวยแล้วนะครับเดินถ่ายทั่วๆไปได้แต่พอมาใส่กับตัว APS-C size sensor อย่างเช่น 60D 610D อะไรพวกนี้นะครับ มันจะกลายเป็นประมาณ 60 กว่าๆนะครับประมาณ64 สิใช่ไหม64 นะครับ ซึ่งมันจะแคบไปนิดนึง นะสำหรับการติดกล้องแล้วเดินถ่ายไปถ่ายมานะครับ แต่บางคนก็ชอบนะครับ แล้วแต่อาจจะไปถ่าย portrait อะไรก็ได้ตามสะดวกนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับไอการที่มันเป็น ตัว Pancake เนี่ยอย่างที่บอกก็คือมันจะสามารถพกพาไปไหนได้สะดวกนะอันนี้ก็ฝากไว้ละกันนะครับอ่ะ ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ได้คุยได้ดูรูปได้อะไรละนะครับ ไว้เดี๋ยวมีอุปกรณ์อะไรใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวพี่หาวจะเอามารีวิวให้เรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็อย่างที่เห็นตอนนี้มีอุปกรณ์อะไร เยอะแยะละนะครับ สามารถที่จะทำงานได้โดยสะดวก ไว้คอยติดตาม โอเคครับ สวัสดีครับ